Godlike กันอีก Beyond Godlike ครับ เฮ้ยเป็นเลีย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูปืนใหม่กันอีกแล้ว เฮ้ <laughs> เฮ้ย มันจะออกโรไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ปืนใหม่ครับผม ชื่อปืน Spear นี่เลยอันนี้เลยครับ ความสามารถนะผมมันจะยิงรัวๆเลยเว้ย เป็น Magnum เวอร์ชันพัฒนาเป็น Magnum เวอร์ชัน2 จากปกติครับผม Magnum ยิงที่ 350 เมตร ยิงรัวๆตลอดไม่มีหยุดไม่มี reload ใช่ไหมคราวนี้ก็ผมปืน Spear เหมือนกันเลย แต่ว่าเป็นการยิงระยะ 500 เมตร ยิงแบบไม่มีหยุดไม่มีพัก damage นัดละ 4,000 ด้วยอ่ะโอ้โห โดยใน test server ในครั้งนี้ครับผมทุกหุ่นทุกปืนเลยนะ จะเลเวล 25 ครับนั่นก็คือ MK3 ทุกอันเลย เพราะฉะนั้นครับผม damage ที่เห็นนี้ก็คือ damage สูงสุดที่ปืนนี้จะทำได้ครับ นะ 4,000 เนี่ยเฮ้ยยิง 500 เมตร ยิงนัดละ 4,000 อีกตลอดเวลาเหมือนมันจะแบบจะเวอร์สักขนาดไหนครับผมเจ้า Magnum V2 เนี่ย โดยครั้งนี้ครับผมก็จะใช้ตัวนี้เลยเรเว่นครับผมใช้ลัสดอกับ Spear เพราะมันไม่มีอะเนาะมันมีแต่ปืนขนาดเล็ก แต่ผมว่านะ อีกไม่กี่ test อะเดี๋ยวมันจะมีปืนกลางกับปืนใหญ่มาแน่ๆเลยอะเฮ้ย น่ากลัวกลัวเอาไม่ทัน <laughs> แล้วก็นี่ครับผม Angler ครับใช้ Spear กับ Puncher ส่วนเครปีครับผม Spear ล้วนๆเช่นเดียวกับ Blitz ครับ Spear 4อันเหมือนกัน แล้วก็เจ้าตัวเล็กครับผมลองเอากลับมาเล่นดูเจสซี่ใช้ Spear กับอาพิดครับ มาดูกันดีกว่าครับผมว่าปืนใหม่เนี่ยมันจะเล่นมันจะทำงานยังไงครับผมไปกันเลย ว้าว ทีม deathmatch ครับด่านยามาเท่า เราจะ ยิงใครก่อนดี ปืนเราตั้ง500 เมตรนะ แล้วโผล่มาสักกลางน้ำเลย <laughs> ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยพ่นพ่นอ้าวอ้าวติดพอดีอีก โว้โว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าดี ว้ายว้ายไอ้นู่นไอ้นู่นหูหูหู เยอะเยอะเยอะหลบก่อนเลยหลบก่อนเลยด่วนด่วน โอ้ยโอ้ย corner shoot ไปครับ แน่แน่แหลกแหลกแหลกอีกโอ้โห เรียบร้อย ว้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงดียิงดียิงดียิงต่อเนื่องไม่มีสะดุดครับผม เรียบร้อยไป โอ้โอ้โอ้ตัวนี้ตัวนี้นะเอ๊ะเอ๊ะ นี่ยิงจุกจุกจุกเลย เสร็จไปเสร็จไปอู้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 พ่นก่อนพ่นก่อนพูด พูด พูดเรียบร้อยเครปีเหรอเครปีเหรอ เฮ้ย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 ไอตัวอะไรเนี่ย เทียหมอเทีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามามา อุ้ยเหลือปืนสามแล้วเหลือปืนสามแล้ว โอ้ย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 วืดวืดวืด เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งครับผมบีฮีมอสบีฮีมอส ว้าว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 โคตรก็ไม่ทัน เอา มาครับผม เจสซี่ อือหือ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ครับ อ้าวติดหมดเลย สวยแล้วสวยแล้ว อุ้ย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  สลับปืนก่อน ว้าวว้าวว้าวฮิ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 ว มา โอ้โหเจสซี่เฮ้ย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 บล็อกเป้าตัวไหนเนี่ย ว้าวว้าวว้าวโอเคครับสลับปืนก่อน อ้าวมันโดดหมดเลยเว้ยเฮ้ย โบ๊ะ ลงไปจึงหนึ่ง สลับปืนมายิงมายิงมา เอ้ยเฮ้ยหมุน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 อ้ายไม่รอดอ่ะ ครับแองเกลอร์ครับ ช็อตเขาให้เลยมาแล้ว ช็อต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  เรียบร้อยไป เฮ้ยโลกิ เสร็จไปอีกตัวครับเฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบน มังกรมังกร เสร็จไป โว้โว้โว้ มาเซราฟมาโอ้ตัวอะไรเอ่ย หมอเหรอหมอ เสร็จไปแรมเพจกันไป ช็อตเข้ามาครับผม เงือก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 นี่ ก็ไหลกันอีก อู้ หิว มาครับช็อตก่อน เสร็จ บียอนก็อดไลท์ครับเฮ้ยเฟเลีย เฟเลียเฟเลีย ช็อตเข้าไปนี่เฮ้ยอินทราไททันโอ้โห มาคู่เลยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นดิ โอ้นี่ก่อนครับผมฮัมสดานฮัมสดาน เรียบร้อย เราหายตัวครับผมช็อตแมงป่องไม่ทันแล้วโอ้โห คึกคืนกันเหลือเกิน ว้าวว้าวว้าว โหแล้วแบบยิง push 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 ได้เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย ทีม deathmatch ครับผมเปิดด้วยเจสซี่ดี <laughs> โอ้ยเจสซี่น่ารัก นี่ยิงต่อๆก็ได้ครับ เราเป็นหุ่นจิ๋วอะหุ่นจิ๋วหลิวเลย นี่ทะลุทะลุทะลุอุ้ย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 เกลเกล ว้าว ไอ้ฮอกครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา โยนไปก่อนเลยบูชว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหลอกหลอกหลอกหู หู ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราเอานี่ครับผม เครปี ดูในระยะอายาง500 เมตร นี่ครับตัวนี้เลย ตอดไปเรื่อยๆว้าวว้าว เรียบร้อยหู งั้นเราใช้เทคนิคยิงสลับครับผม นี่ โอ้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  มาครับมาครับอุ้ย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  โว้โว้เนี่ยนะพอยิงสลับแล้วมันก็จะแบบ กดค้างได้นะแล้วมันก็จะแบบโดนอ่ะมันจะสลับเม็ดๆกันอย่างงี้นะ โว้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  ว้าวว้าวว้าวเรียบร้อยกันไป โว้มาน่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 า อ้าวอ้าวอ้าวมาสิมา เฮ้ยยิงแบบ นานอย่าบอกว่าแหลกนะ โอ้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 มาครับผมเซรับ เรียบร้อยกันไปอีกตัวหนึ่ง โว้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 เฮ้ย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 ฮิวก่อนฮิวก่อน เสร็จแรมเพจกันไปครับผมอุ้ย โว้โว้มังกรมังกรมังกร อือหือ แต่มันก็กดยากนะถ้าเกิดกดสลับนะต้องกดทีละปุ่มอะไรอย่างนี้นะ เน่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  เสร็จไปเสร็จไป โอ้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 อยู่ไหนอยู่ไหนใกล้ๆ500 500ไม่เซรับบินแล้ว เรียบร้อยครับ ฮิว โอ้โอ้ แต่จริงๆสลับมันดีกว่านะ มันเข้าเยอะกว่ามันแบบ ยังไงไม่โดนยังไงมันต้องโดนสักนัดหนึ่งอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเห็นป่ะมันจะแบบสลับสลับปุ๊บปั๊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 บมี work แต่ว่ามันต้องกดยากอ่ะ1 2 3 4อย่างเงี้ยนะ คือ Angler ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเฮ้ยสกายรอสอ่ะ ว้าวว้าวเฮ้ยลูชดอมา ลูชดอมา ยิงเข้าไปครับผม อุ้ยอุ้ยรอดมันรอดมันรอด เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอ้ายโดนเลย เอ้ย มาครับผมลองเอา Angler ใช้ปืน พันใช้ปืน spear ดูมั่งอุ้ย อ๋อ แม้ว่า Puncher จะหมดไปมันก็มี spear ยิงอยู่ หายตัวไปแล้วครับผมลุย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  อุ้ยเฮ้ยโล่ขึ้นโล่ขึ้น มา อ้าวอันนี้คือไม่ได้ติดปืนมาเหรอ เรียบร้อย ว้าวเอาช็อตก่อนครับผม มาสิจ้ามาสิจ้าบลายไปอ้าวไม่บลาย <laughs> เฮ้ยครับบลิสครับ อือหืออือหือ ยิงจุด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 เรียบร้อยว้าว แน่ๆมาอีกตัวหนึ่ง อุ้ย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 เอาเรเว่นเรเว่น โดดสองทีแล้วสิเราอ่ะ โอ้ เรียบร้อยไปครับ yes โหนุ่น800แน่ ไปรีบวิ่งไป เฮ้ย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 มันหายมาใกล้เลยเว้ยเฮ้ย เอ้ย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  yes ชนะไป โอเคครับผมกลับมาลงจอแล้วเฮ้ย อันนี้คือปืนที่ MK3 นะมันเฮ้ยมันแบบมันยิงไกลแต่ว่ามันก็โคตรจะแรงป่ะ แล้วประเด็นคือแบบ มันยิงต่อเนื่องไม่หยุดใช่ไหมถ้าเกิดเรากดแบบ1 2 3 4แบบกดยิงทีละนัดทีละนัดอย่างเงี้ยผมว่าเฮ้ยมัน work ว่ะ ผมว่าผมชอบยิงแบบนั้นมากกว่าแบบยิงแบบทีละ4นัดยิงพร้อมๆกันนะแล้วมันจะมีช่วงจังหวะบางทีอาจจะยิงไม่โดนบ้างอะไรบ้างอะเนาะ โอ้โห แต่ปืนนี้ผมเพื่อนถ้าเกิดมีแต่ขนาดเล็กมานี่ผมยังพอเข้าใจถ้าเกิดมีกลางกับใหญ่มาด้วยเฮ้ย มันอาจจะแบบยิงวินาทีแบบละ2นัดไม่ได้ป่ะนะถ้าเกิดปืนขนาดใหญ่กับกลางมานะอาจจะต้องแบบ delay เวลากันไปเรื่อยๆครับผม โอ้โหเพราะว่า damage ที่ได้มันต่อเนื่องมากๆไงแล้วมันก็ยิงไม่หยุดอ่ะเฮ้ยยิงระยะใกล้ก็ได้ เอาจริงไกลก็ได้โอ้โห ผมว่ามันอาจจะต้องแบบต้องเบาลงนิดนึงนะมันจะโหดเกินไปแล้วเฮ้ โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะผมว่าเจ้าปืน Spear เนี่ย มันจะเป็น OP ไปหรือเปล่า no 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 คุยกัน โอเค ไงครับเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายวู้ฮู้บอลเลย